สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ซ้อลงเวทีมาแล้วนะคะ ร่วมถ่ายรูปกับ แม่เจ้าภาพนะคะ นี่คือทีมเจ้าภาพ เพิ่นมาขอถ่ายรูปกับซอนะคะ เพิ่นกลับมาถ่ายตั้งแต่ก่อนจะขึ้นเวทีแหละครับพี่น้อง แต่ว่า เวลาจะขึ้นเวทีมันเป็นเวลาที่จอจันมันบ่ล่ะเลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยต้องได้มาถ่ายเวลานี้นะคะ ทุกคน ต้องทำเวลาด้วยนะคะ เพราะว่า ซอกก็จะได้พักผ่อนศิลปินก็จะได้พักผ่อนนะคะ เพราะว่างานที่สองแล้วของมื้อนี้ มาจาก โอ้ยพี่น้องแฟนคลับหลาย หลังเวทีตอนนี้ว่าเป็นมาเบิดหน้าเวทีเลยบ่นี่มันมีผู้อยู่ฟังลำอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ป้าสิโตเบิ่งพุ่นน่ะ ไทยจะไปฮอดมื้อเช้าก็บ่เบิด ป้าดคิวแบบยาว ไปมันจะสร้างแกอีลาบักลาลูกเอามาย่านมันย่าน <laughs> ทีมเจ้าภาพเข้าถ่ายก่อนเลยนะคะ มาหลายค่ะแก
เจบอกเพิ่นว่าขอถ่ายรวมได้ไหมเจ้าภาพแบบมันเยอะเกิน พ่อเขา ถ่ายรวม เจ้าภาพขอรวมเลยนะครับเจ้าภาพเข้ารวมเลยนะครับ
สู้สู้ ตอนนี้กำลังเคลียร์คิวนะครับพี่น้องป้าผู้เจ้าเบิ้ง อันไทยเบิดนี่นี่อันไทยแต่ละคนเบิดนี่นี่แมันบ่ได้รับบ่ได้นอนเลยล่ะแอนอรดีนี่พี่น้อง ป้าดที่โตเขาว่ามันมาเบิดหน้าเวทีเลย เขามาหลายแห้งพี่น้อง เยอะมากเลย ได้พักผ่อนบ่เนาะสู้สู้ๆนะคะซอสู้ๆนะคะสัวสิเบิด